การทำนาเกลือเนี่ยแถวหมู่ 7 บางกระเจ้าเนี่ยนะครับเป็นการทำนาเกลือสมุทรแบบธรรมชาติ ฮะคืออาศัยน้ำจากทะเลขึ้นมาทำงานแบบธรรมชาติ ไม่มีสารปรุงแต่งไม่มีอะไร แล้วการขายเนี่ยนะครับคือเขาว่าขายให้พ่อค้าเขาไปส่งสำหรับดองปลาแล้วก็ทำพวกเข้าโรงงานอุตสาหกรรม เพราะเกลือสมุทรเนี่ยที่ทำเนี่ยมันแบบธรรมชาติ มันไม่มีสารเจือปน คือว่าไปใส่ดองผักดองปลาเนี่ยมันไม่เสีย เพราะว่าเกลือสมุทรเนี่ยมันมีสารไอโอดีนโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ก็เริ่มประมาณถ้าภาษาท้องถิ่นเขาบอกว่าออกพรรษาแหลมคำหนึ่ง เนี่ยจะเริ่มลงมือทำนาคือว่าขุด เพราะการทำนาเกลือเนี่ยอาชีพทำนาเกลือเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยนาเกลือเนี่ยนะมันจะต้องเริ่มทีแรกมันต้องมีวังขังน้ำแล้วก็เรื่อยมาเขาเรียกประเทียบแล้วมานาตะปากแล้วมานาเชื้อนั่นแหละมันถึงจะวนไปวนมาวัฏจักรของมันเนี่ยมันถึงจะตกผลึกเป็นเกลือ ถ้าเริ่มต้นเนี่ยนะประมาณเนี่ยเริ่มทางทำตุลาเนี่ยไปประมาณเกือบปีใหม่ เดือนธันวาเนี่ยเกลือจะเริ่มตกผลึกน้ำเขาเรียกน้ำมันจะได้ดีกรีของเขา จากน้ำศูนย์ต้องมาทำให้น้ำเนี่ยให้ได้ประมาณ 24 ดีกรี คือว่าเราจะใช้ตากแดดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นรหัสคือเป็นท่อน้ำอะไรวิทย์เข้ามา แล้วก็มาตาก มันจะทอยเข้ามาเรื่อยๆ แล้วการทำนาเกลือเนี่ยมันจะได้ผลจริง ๆ คือมกราเนี่ยท้องแรกนะอันนี้ท้องถิ่นเขาเรียกปงครั้งแรกเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณเกือบเดือน 20 วันขึ้นไปถึงจะรื้อได้ แต่ถ้าเป็นท้อง2ท้อง3เข้ากุมภามีนาเมษาเนี่ยระยะมันจะสั้นลงเพราะแสงแดดเนี่ยมันจะจัดเพราะการทำนาเกลือมันขึ้นอยู่กับแสงแดด ถ้าโดนฝนเมื่อไหร่ก็จบเพราะขี้แดดนาเกลือเนี่ยก่อนลงมือนาเนี่ยน้ำมันขังไว้เนี่ยมันเหมือนกับว่าน้ำมันเน่าเสียอะไรเนี่ยมันก็จะตกผลึกเป็นแผ่นแถวเนี้ยเขาจะเรียกแบบหนังหมา มันจะลอยอยู่นั่น เนี่ยลักษณะมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไอ้เนี่ยเขาเรียก ขี้แดด เนี่ยเป็นขี้แดด มันไม่ได้ไปทำปุ๋ยไปใส่ปุ๋ยทำต้นไม้เนี่ยแต่ตลาดเนี่ยมันน้อย แถวเนี้ยมีเยอะแต่ตลาดเนี่ยมันใช้น้อย มันจะทำให้รสชาติอาหารผลไม้เนี่ยดีขึ้น อย่างส้มเนี่ยมันก็จะหวาน มะพร้าวน้ำหอมเขาไปใส่เอาเกลือเม็ดไปใส่เอานี่ไปใส่เนี่ยมันจะได้รสหวานขึ้นมาอ๋อมันก็จะได้ไอ้ดอกเกลือทีนี้ดอกเกลือเนี่ยมันได้จริง แต่ว่าตลาดมันไม่ค่อยมี ชาวนาเกลือก็ไม่ได้ทำกันเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าระยะ 2-3 ปีเนี่ยมีคนแถวต่างถิ่นน่ะมาเข้ามาดูมาขอซื้อดอกเกลือกัน แล้วนี่ชาวบ้านก็ช้อนดอกเกลือขายอ๋อไออย่างเงี้ยมันเป็นสมัยก่อนนี่เขาเรียกเกลือตัวผู้เม็ดมันจะยาว มันจะเกิดลักษณะที่ว่าเดือนมีนาปลายๆกับเมษาเพราะว่าเกลือช่วงนั้นน่ะมันตกผลึกมันแสงแดดมันดี มันจะเป็นเกลือไปทำยา แต่สมัยนี้คนไม่ค่อยรู้จักแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าน้ำตกผลึกมันเข้มข้นไปแล้วเขาเรียกจะเป็นดีเกลือ เพราะดีเกลือสมัยก่อนเนี่ยเขาไปทำหลายๆอย่างพวกเต้าหู้พวกอะไรพวกยาเยอะแต่สมัยนี้มันไม่มีแล้วอ๋อไออย่างนี้มันแล้วแต่พ่อค้าเขาไปดัดแปลงแต่ที่ว่าที่เกลือที่ไปทำสปาคือใช้ดอกเกลือเขาจะช้อนดอกเกลือขึ้นไปเพราะเม็ดมันจะละเอียดสมัยนี้มันไม่มีแล้วที่จริงอะสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้แบบเกลือโม่เขาเรียกว่าเกลือโม่แล้วนะเขาไปอบแห้งแล้วมันจะเป็นฝุ่นจะมีพ่อค้าคนกลางเขามาซื้อไม่ได้ทั้งปีครับเป็นฤดูฝนต้องเลิกถ้าปีไหนนะถ้าฝนชุกเกลือได้น้อยราคาก็จะดีขึ้นแต่ถ้าปีไหนแล้งเกลือล้นตลาดก็ราคาไม่ดีปีนี้ก็ราคายังไม่ดีเพราะว่าเมื่อ2 ปีก่อนเนี่ยเกลือขาดแคลน พ่อค้าคนกลางก็ไปสั่งเกลือนอกเข้ามามันก็ทำให้เกลือสมุทรนี่ตกต่ำมันจะมีเข้าตลาดที่แน่ๆเลยคืออินเดียอินโดนีเซียแล้วก็มาจากออสเตรเลียพวกนี้เพราะพวกนี้พ่อค้าเนี่ยเขาจะใช้แบบนี้ เอาเกลือสมุทรเนี่ยไปผสมกับเกลือพวกนี้ แล้วก็ไปขายนั่นอีกทีว่าเป็นเกลือสมุทรแต่ของผมนะไม่มีมาแล้วล่ะจบที่ตรงนี้แน่นอนไอ้ต้นทุนนี้มันธรรมดามันน้อยไม่มากคือแรงงานเนี่ยแหละครับแรงงานกันในท้องถิ่นเนี่ยแรงงานค่าแรงงานนี่แพงมาก เพราะว่าเขาถือว่าตอนที่เกลือแพงราคาเท่านี้อย่างเกลือถูกเขาก็คิดราคาเท่านี้เพราะตอนนี้เนี่ยคนทำนาเกลือเนี่ยปีนี้ถั่วเฉลี่ยนะจะขาดทุนคือว่าแถวนี้ไม่มีเลยตลาดไม่มี เพราะว่าเคยมีนะสหกรณ์นาเกลือเนี่ยผมเป็นสมาชิกสหกรณ์นาเกลือเนี่ยเคยทำไปขายแล้วขายไม่ออกคือว่าสมาชิกมันเยอะเขาส่งแค่เจ้าละ100 ถุง100 ถุงเนี่ย มันเยอะคือว่าถ้ารื้อนาไร่หนึ่งเนี่ยแล้วก็เหมาเขาเนี่ยเท่าไหร่ 2,000 3,000 นะรื้อนะแล้วเข็นเขาคิดเป็นเกียนโอ้ยไร่หนึ่ง มันยังไงล่ะมันคือว่าในท้องถิ่นเนี่ยคล้ายๆถ้าเขาว่างมันเขาก็มากันเยอะถ้ารื้อน้อยไร่ก็มากันเยอะเคยทำสถิติไว้นะ44 คนต่อ1ไร่เพราะมีไร่เดียวแต่ถ้ารื้อกัน3 เจ้า4 เจ้ามันก็จะถั่วเฉลี่ยกันไปตอนนี้คนไทยเนี่ยมันชักเหลือน้อยขึ้นใช้แรงงานต่างด้าวมันแปลกอยู่อย่างนะแรงงานต่างด้าวเข้ามาครับคนเกลือไม่เกิน2 เที่ยวเจ้าหน้าที่มามันเป็นถ้าแบบเนี้ยใช่ไหมเขาเรียกเทอร์โมมิเตอร์ต้องเข้าใจนิดนึงคือว่าจะเริ่มจากนาวังเนี่ยน้ำจะศูนย์แล้วก็มันมาแดดเนี่ยมันก็ช้าๆเรื่อยไปแถวเนี้ยเขาจะเรียกท้องนาตากมันจะถอยเข้ามาเรื่อยๆมันจะถอยเข้ามาจากน้ำศูนย์เนี่ยถอยให้มาให้ประมาณน้ำ24 ดีกรี มันใช้เวลา เพราะมันใช้เวลาเริ่มต้นจากน้ำศูนย์แต่ถ้าว่าเข้าฤดูทำนาไปแล้วเนี่ยน้ำจะเริ่มจัดเข้ามาประมาณ2 เดือนไม่ตอนนี้พายุเข้ามาคราวนี้ท่วมไปหมดมันต้องแห้งอันนี้เขาระบายได้เร็ว เขาเรียกงี้ เริ่มต้นนะเขาเรียกนะเนี่ยแบบนี้นะขุดคันก่อนขุดคันแบบนู้นน่ะที่เห็นนั่นน่ะ ขุดคัน แล้วก็กลิ้งหนังหมาให้จม แล้วก็ละเลงนาแล้วก็เจือนตั้งคันอันนี้เป็นอุปกรณ์การรื้อนาแถวท้องถิ่นนี้เขาเรียกลัวซอยแต่ที่อื่นอาจจะเรียกลัวซอยคือว่าซอยจากเกลือหน้าที่มันจับท้องนาให้เป็นช่องประมาณฟางเกลือนาก็ประมาณสัก50 เซนเนี่ยแล้วก็ใช้ตัวนี้ลุนตามตัวนี้ลุนตามแล้วตัวนี้ก็จะใช้มันจะมีสทาแถวอีกตัวหนึ่งและตัวนี้ก็เป็นซุ่ม นี่ก่อนที่ว่าจะเป็นคันนี้ได้นะก็ใช้รถกิ้งนา เพราะการทำนาเกลือเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรศาสตร์และศิลป์ที่คนที่จะประดิษฐ์ขึ้นมา แล้วมันไม่มีวิชาที่จะสอนกันทำได้นะนาเกลือเนี่ยคือว่าใช้สมองกับปฏิภาณที่ใช้วันต่อวัน อย่างวันนี้แดดดีเราจะทำน้ำยังไง วันนี้ฝนตกน้ำเนี่ยควรเราจะทำยังไงใช่ประสบการณ์สำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยอย่างลูกผมเนี่ยนะไม่ต้องคุยกันเลยนะ กิ้งหนังหมาให้จมนะแล้วเขาเรียกอ่ะ ละเลงนา ตัวละเลงมันอยู่ข้างใน <laughs> ละเลงนาให้เลี่ยม ให้เรียงเรียบร้อยฉับนะแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเจือนให้เป็นขาเรียบร้อยแล้วตากนาให้แห้งก็เอาน้ำไข่เข้ามาคราวนี้เราจะเริ่มประวัติจักรของมันแล้วที่ว่าจะทำน้ำอ่อนให้เป็นน้ำแก่ ไม่ใช่เป็นน้ำทะเลแบบเนี้ยน้ำแบบเนี้ยคือว่าเราต้องไข่น้ำมาให้เป็นน้ำจัดนะจนไม่เป็นคลื่นอ่ะเพราะว่าเอาเข้ามาฉับไม่ใช่ว่าเอาเข้ามาไร่เดียวเนี่ยมันจะใช้ได้นะมันต้องไล่มันมาเขาเรียกว่านาเกลือเนี่ยมันต้องอธิบายนิดนึงเขาเรียกว่ามันมีนาเชื้อคือว่าเอาน้ำอ่อนเนี่ยวิทขึ้นเชื้อให้น้ำแก่แล้วมันก็จะไข่กลับลงมาแล้วก็จะวิทขึ้นไป แล้วก็จะไข่กลับลงมาเนี่ยจนฝ่าน้ำได้ดีกี น้ำเนี่ยมาจากทะเลแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้สูบแล้วใช้เปิดเพราะน้ำทะเลมันล้นเพราะเนี่ยรหัสผมไม่ได้ใช้ไงเนี่ยมีคนมาซื้อคอซื้อต่อนะผมไม่ขายผมว่าจะเก็บให้คนรุ่นหลังดูเนี่ยรหัสเนี่ย เก็บไปข้างหลังเนี่ยอันนู้นใหม่หน่อย อันนู้นเขาเรียกน้ำนอกอันนี้วัดวิทย์น้ำตกแต่เดี๋ยวนี้ทันสมัยหน่อยใช้ท่อมอเตอร์เพราะสมัยก่อนเนี่ยใช้กังหันลมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วกังหันลมเพราะลงทุนทีเป็นแสน